มาเลยเพื่อนๆ โอ้ยตื่นขึ้นมาตีสี่ตีห้า วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยแอนด์สวีทนะคะ เงียบแน่สุเทพอันพี่หิวข้าว <laughs> วันนี้นำเสนอเมนูอะไรมีผักเยอะๆ ผักเห็นไหมมีแตง มีมะนาว vivi จะ ทำน้ำตกไก่หรือว่าจะเรียกเป็นลาบไก่ก็ได้นะคะ การที่เราทำลาบวัตถุดิบเราต้อง ข้าวคั่วก็ทำเองพริกก็ต้องป่นเองมันถึงจะหอมนะคะ ตอนนี้ก็ ลนไก่แล้ววิไม่อยากสับ จะเรียกว่าผ้าไก่นี่ลนแล้วเอาลงไปเลย ดูสิการทำลาบเราต้องคั่วข้าวคั่วข้าวข้าวคั่ว ด้วยตัวเองแล้วก็มาปั่นนะคะ แล้ววิจะปั่นข้าวคั่วมันจะโอ๊ย หอมหอมข้าวคั่ว นะมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆดูแต่ข่าว ไม่ต้องไปอินกับเขามากมาย <laughs> เราก็ช่วย Happy Merry Christmas ลาบไก่มาเด้อมาเด้อมาเด้อหิวข้าว ตอนนี้เดี๋ยวจะหิวโมโหนะคะ ไปทำหน่อยมีผัก ดูสิผักสดๆกินกับลาบมีแตงหวานหวานแตงอ่อนๆมีหอมด้วยไปหอม หอมสดหอมหัวแดงนะคะในการทำ ลาบไก่ลาบไก่วันนี้เมนูลาบไก่มะนาวสดสดมะนาวมะนาว ลาบไก่ลาบไก่ ผ้าไก่ ข้าวคั่วเดี๋ยวป่นอีกเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะ คั่วให้เหลืองนะคะอย่าคั่วให้ดำเราต้องอดทน เบอร์3คั่ว ข้าวคั่วแล้วก็มาปั่นก็เป็น ข้าวคั่วมันจะหอมวัตถุดิบถ้าเราทำ ทานเองมันจะหอมนะคะไปดูไปดูไปดูลาบไก่บาย vivi เราต้องนี่ ลนเสร็จแล้วไก่มาดูนะ หิวข้าวมากแล้วดูสิลวน วีไม่ชอบสับสับแล้วมันแย่แย่ สับแล้วมันแย่แย่ มันจะเรียกว่าผ้าไก่ก็ได้นะคะไม่ได้ ทำมาเทใส่จานแล้วก็ปรุงด้วยค่ะ ปรุงด้วยมะนาวสุดยอดรวดเร็วทันใจ มีมะนาวก็บีบลงไปเลยบีบมะนาวก่อนนะคะเทคนิค มะนาวก่อนนะคะจะทำให้เนื้อไก่ไม่ดำไม่ มันจะหอมหอมมะนาว2 ชิ้น3 ชิ้นก็ไปเลย มะนาวไปเลยข้าวคั่วบู ผ้าไก่มาแล้วข้าวคั่วแล้วลงแล้วนี่ สุดยอดแล้ว หอม หอมหัวแดงหอมโอ้ย โผดพ่อบอกหม้อใส่หมดเลยไม่ ชอบชอบ ชอบค่ะชอบใส่หมดเลย ลาบไก่ลาบไก่มาแล้วลาบไก่ลาบไก่มาแล้วลาบไก่ พริกป่นเทลงไปบึ้มลงไปเลยค่ะ พริกลูกโดดอยู่ไหนพริกลูกโดดไปหาพริกลูกโดดก่อนนะคะ พริกป่นพริกลูกโดดมาแล้วลูกโดดมาแล้วลูกโดดมาแล้ว ลูกโดดมาแล้วลูกโดดมาแล้ว ปลูกเองทานเองนักเลงพอไปเลย ไปดูสิคะคนไปเลยนะคะ ลาบไก่บาย vivi หอมหัวแดง ลูกโดดบึ้มลงไปพริกแดงลูกโดดลาบไก่ หิวข้าวหิวข้าวมาเลยเพื่อนๆผ้าไก่ผ้าไก่อกไก่2 ชิ้นอกไก่วิลาบแล้ว นะคะน้ำปลาพริกป่นข้าวคั่ว ปลาดก็มันคือหอมแห้งแท้เพราะว่าวัตถุดิบ เอาอีกจักช้อนโต๊ะก่อนข้าวคั่วข้าวคั่วคั่วเองค่ะคั่วเอง คั่วเปื้อ น้ำลาย น้ำลายไหลย้อยปกปกจะใส่น้ำปลาร้า1 ช้อนโต๊ะน้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลานิดหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะกลัวมันเค็ม ป้าโถทานกับผักสดๆแม่ ผ้าไก่ลาบไก่บาย vivi มาเลยทานกับ ผักสดๆมาเลยค่ะ น้ำลายไหลย้อย <laughs> น้ำลายไหลย้อยแล้วมาเลยลาบไก่ ลาบไก่เราก็จะสับสับอันนี้เป็นผ้าไก่วิชอบ ชอบเป็นผ้าไก่ลาบไก่เอาไปเลยทานกับแตง ดูที่แตงก็กรอบกรอบ ทานกับผักเยอะๆนะคะ หอมหอมค่ะ ไปเลยไม่ต้องปราณีแล้วหิวข้าวมากแล้วดูแต่อยู่ มาเลย ลาบไก่ผ้าไก่ โอ้ย คือหอม ที่มันหอมเพราะว่าวัตถุดิบเราทำเองนะคะ ปาดปาด กั้นน้ำลาย กั้นน้ำลายไม่อยู่มาเลยค่ะเพื่อนๆมาเลย ผ้าไก่อกไก่2 ชิ้นได้ตั้งเป็นเยอะเลย หอมข้าวคั่ววัตถุดิบ จำเป็นเคล็ดลับในร้านอาหารวัตถุดิบต้องทำเองนะคะหอมกรุบ